เมื่อได้ตั้งสัจจะบวชตลอดชีวิตเมื่ออายุ 19 ปี ต่อมาเมื่ออายุครบ 22 ปี ได้อุปสมบทและจำพรรษาอยู่ที่วัดประตูสารจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านได้เรียนคันถธุระจนกระทั่งแปลออกและค้นธรรมในภาษามคธได้ตามต้อ้งการ
ท่านให ร่มเงา
ส่วนวิปัสสนา
เพื่อให้เรา
ก็ได้เรียนและทำตามแบบอาจารย์
ร่มเย็น เช
ได้จน
กดังเช่นธรรมเมฆ
ท่านมอบหมาย ให้เป็นผู้สอน
นภา เราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
แต่ไม่ชอบเป็นครู ต่อมาในพรรษาที่ 11 ได้มาจำพรรษา
ด้ วยบุญญาพระมงคลเทพมุน
อยู่ที่วัด โบสถ์บน บางคูเวียง เพื่อตอบแทนี เจ้าอธิการชุ่ม
คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู
ที่มีอุปการะคุณ ตอนที่เล่าเรียนปริ่ยัติ และเมื่อวันกลางเดือน 10 ได้ตั้งสัจจาธิษฐานแน่นอนลงไปว่า
ยังต้อง ปูเสียงธรรมนำวิถ ให้เราได้
ถ้าเรานั่งไปครั้งนี้
ใส่ใจสร้างบารมี
ไม่เห็นธรรม ที่พระพุทธเจ้าท่านเห็น
อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน
จะไม่ลุกจากที่นี้ จนตลอดชีวิต
ทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดิน